เครื่องบินขับไล่ F-36 ของกองทัพอากาศไทยรุ่น Blade 2026 คือความก้าวหน้าครั้งใหม่ของยุทธศาสตร์การพัฒนากำลังทางอากาศของประเทศไทย ด้วยการออกแบบที่ล้ำยุคเน้นความสามารถในการล่องหนรองรับภารกิจได้หลากหลาย และมาพร้อมระบบอวิโอนิกขั้นสูง F-36 ถือเป็นเครื่องบินเจเนอเรชันที่ 5 ซึ่งกำลังเข้ามาแทนที่เครื่องรุ่นเก่าอย่าง F-16A B และ F-5E F Tiger II โดยตรงพร้อมรับมือกับภัยคุกคามใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตอบสนองภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ที่มีความซับซ้อนยิ่งขึ้น โครงการพัฒนา F-36 เริ่มต้นจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานป้องกันประเทศของไทยกับบริษัทอากาศยานระดับนานาชาติ การออกแบบของเครื่องเน้นไปที่คุณสมบัติการล่องหนเป็นหลัก ด้วยวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์โครงสร้างภายนอกที่มุมเฉียงลดการสะท้อนเรดาร์และห้องอาวุธที่ซ่อนภายในเพื่อลดการตรวจจับ เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้มิดชิดจากการมองเห็นด้วยเรดาร์และอินฟราเรด เสริมประสิทธิภาพในการซ่อนตัวและเอาชีวิตรอดในสนามรบที่เต็มไปด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ F-36 มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่แบบ Adaptive Cycle ซึ่งสามารถปรับการไหลของอากาศให้เหมาะสมกับภารกิจ ช่วยให้มีความเร็วสูงถึงแมค 2 และรัศมีการรบเกินกว่า 1,500 กิโลเมตร หัวฉีดแบบ Thrust Vectoring ช่วยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหว ทำให้เครื่องบินสามารถควบคุมได้แม้ในมุมที่สูงผิดปกติ และสามารถร่อนแบบ Post Stall ได้อย่างมั่นคงในการฝึกซ้อมช่วงต้นปี 2026 เครื่อง F-36 สามารถบินด้วยความเร็วแมค 1.5 โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ได้สำเร็จ ในห้องนักบินของ F-36 มีระบบอวิโอนิกล้ำสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบพาโนรามิก และระบบแสดงผลแบบเสมือนจริงผ่านหมวกนักบิน AR ซึ่งแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งข้อมูลการบินเป้าหมายและสภาพสนามรบระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะจะช่วยวิเคราะห์ข้อมูล สนับสนุนการตัดสินใจของนักบินในเสี้ยววินาที ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบและลดความเสี่ยงของนักบินอย่างมาก หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ F-36 คือระบบอวิโอนิกแบบ Open Architecture ที่สามารถปรับเปลี่ยนและอัปเกรดได้ง่ายเมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ใหม่ระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์หรือ Data Link ที่พัฒนาเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งได้ โดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างหลักของเครื่องบิน ระบบป้องกันภัยทางอิเล็กทรอนิกส์ของ Blade 2026 สามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรูหลอกล่อระบบนำวิถีของขีปนาวุธ และป้องกันการโจมตีจากคลื่นวิทยุหรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรดาร์หลักของ F-36 เป็นแบบ AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายในอากาศ บนพื้นดินและในทะเลได้พร้อมกันในรัศมีกว่า 300 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยอินฟราเรด IRST ทำให้สามารถตรวจพบเครื่องบินล่องหนหรืออากาศยานที่มีสัญญาณความร้อนต่ำในสภาพแวดล้อมที่ถูกปิดกั้นทางอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างแม่นยำ ระบบตรวจจับเหล่านี้ช่วยให้ F-36 มีความได้เปรียบในการรบในพื้นที่ที่ไม่สามารถพึ่งพา GPS หรือ Data Link ภายนอกได้ ด้านอาวุธ F-36 สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ถึง 6 ลูกภายในห้องอาวุธเช่น AIM-120B AMRAAM และ IRIS-T สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินสามารถติดอาวุธนำวิถีแม่นยำสูง เช่น GBU-53 B Small Diameter Bomb II และ AGM 158 JASSM เครื่องสามารถปรับแต่งห้องอาวุธได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ทั้งแบบรุกและตั้งรับในกรณีที่ไม่ต้องการซ่อนตัวจากเรดาร์ ก็สามารถติดอาวุธเพิ่มเติมที่ใต้ปีกเพื่อเพิ่มอานุภาพการทำลายล้าง รวมทั้งมีปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 25 มิลลิเมตร สำหรับการรบระยะประชิด F-36 ยังรองรับสงครามเครือข่าย Network Centric Warfare อย่างเต็มรูปแบบสามารถเชื่อมต่อกับอากาศยานไร้คนขับ UCAV ศูนย์บัญชาการ และเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ ในการฝึกซ้อม Cobra Gold ปี 2026 F-36 ได้แสดงศักยภาพในการควบคุมฝูงโดรนอัตโนมัติ ทำหน้าที่ล่อเป้าส่งคลื่นรบกวนและตรวจการเป้าหมายล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ช่วยลดความเสี่ยงของเครื่องหลักและเสริมศักยภาพการรบให้มากขึ้น ความปลอดภัยของนักบินก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆห้องนักบินของ F-36 เสริมเกราะด้วยวัสดุคอมโพสิตและมีเก้าอี้ดีดตัวความเร็วสูง G สูตรรุ่นใหม่ที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ชีวภาพติดตามสภาพร่างกายของนักบินแบบเรียลไทม์ หากนักบินหมดสติระบบจะสามารถควบคุมเครื่องกลับฐานอัตโนมัติหรือเบี่ยงเบนการชนได้เอง F-36 Blade 2026 ได้ประจำการในกองบินยุทธศาสตร์หลัก เช่นกองบิน 1 นครราชสีมาและกองบิน 6 ดอนเมืองเพื่อเป็นกำลังรบหลักในภารกิจตอบโต้ฉับพลัน ระบบซ่อมบำรุงของเครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบให้ทันสมัยโดยใช้แว่น AR สำหรับช่างเทคนิคช่วยให้การตรวจสอบและซ่อมแซมทำได้เร็วขึ้น ลดเวลาในการนำเครื่องกลับสู่ภารกิจ การฝึกนักบินของกองทัพอากาศไทยก็ถูกยกระดับควบคู่ไปกับการประจำการ F-36 นักบินจะเริ่มต้นด้วยการฝึกในระบบ VR แบบจำลองที่สมจริงจากนั้นจึงเข้าสู่การฝึกบินในเครื่อง F-36 รุ่น 2 ที่นั่งระบบ AI ในเครื่องสามารถทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยนักบิน แนะนำทางเลือกยุทธวิธีหรือควบคุมเครื่องแทนนักบินในภารกิจเสี่ยงต่ำ ในการซ้อมรบร่วมกับพันธมิตรเช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและออสเตรเลีย F-36 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทั้งในการลอบโจมตี ล่องหนและเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ ความสามารถเหล่านี้ทำให้ Blade 2026 เป็นเสาหลักใหม่ของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของไทย ย ทั้งในแง่เทคโนโลยีและการยกระดับขีดความสามารถของภูมิภาค